ับสบายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสมุทรโกลหรือฟังลาวหรือฟังไทยต่างเพศสบายนีเนาะพี่น้องพี่น้องวันนี้น้องใจกระตื้นสวยพี่น้องอาจจะเดินเศร้าเแต่ตื่นชวยประมาณแปดโมงแล้วพี่น้องคือตีเจ็ดโมงแต่เบิรงนนังเบิร์นทะเลทักเนาะตือนช่วยตื่นเต้นกับพี่น้องเบิรงนมาปกาศตื่วยนี่พี่น้องแต่ก็เดินทางเมื่อพี่น้องตอนนี้บรเชียงเงาเราได้ไปรับน้องใจกับพาพี่น้องเบิรงนมาน้ำของพี่น้องไปเบิรงเลยเนาะนอนยู่พี่น้องกุศลประคอง ซับเนาะงสนใจใช้งานบะไรหรือพี่น้องบางทีมันติดเชื้อโรคด้วยนะพี่หน่องเดบบูว่ามันติดเชื้อโรคด้วยติดโควิดติดไวรัสเป็นไหมพี่น้องสวยนะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเออพี่น้องจักบนลได้พี่น้องบนตลาดอินโดจีนนะจักบนลได้เนาะบนลได้ บอนพุ่นบ่นั่นน่ะคือบอนพุ่นหรือตึกนะโอ้เออแล้วก็หมองดิมอหมุดาหารชักสมัยพี่น้องนี่เบิ่งบอลนี่ไปเขื่อนแพเขื่อนแพ่เมืองค่ะน่ะเขาเปลี่ยนนั่นพี่น้อง xin lưu te... <laughs> à. ừ, nó thầy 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 โคนงามเลยพี่น้งองโรงบาลโดนปุ่นอยู่บ่ถือบ่โรงบาลอยู่บนน่ะน้ำใจแหนมเตยพุ่นอยู่หาพุ่นเยอะมาหาอยู่สวรรค์เขตอยู่มีแต่ไทยปุ่นไปหาสวรรค์เขตนี่ว่เห็นได้เงินแผลนั่ะเงินแพรนั่นนั่นนั่นเหยืห่อบ่เห็นเลยจ้ะต้นมังยังเลย

ไปน้องต้อักาวจนนกบเมื่อมาพี่น้องแดดแห้งเลยมาพี่นองสำหรับคลิปนี้น้อสดใจกับคอลาไปก่อนเดีพีน้องจคอลาดูวันันเาวกันหอเลยดีุ่กนข้าวแรยังพี่น้องยูข่าแล้วันนี้ใส่จนจะขาดแหละพี่นองมาพี่นงสวัสดีพี่นองบายบายพี่นองเลยบอย่างไ้พี่นอง